ตอนนี้สะโบดห้วยเก้าครับฝนตกแรงมากนะครับตอนนี้ มาอย่างแรงเลยครับฝน มากับไอคิวนะครับเสียคิวบายบายมือดิดิไอคิว บายบายมือก่อน ไอคิว วันนี้ตกแรงมากนะครับตอนนี้สะโบดกับห้วยเก้านะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะมาถึงห้วยเก้าแล้วตอนนี้ ตกแรงมากครับฝน ไม่ธรรมดานะครับฝนเนี่ย เดี๋ยวขอหยุดการบันทึก เพียงเท่านี้นะครับ